พันธะโลหิตศาสตราวิญญาณ โดย นิทราการ ในโลกที่เวทมนต์ครอบงำทุกสรรพสิ่ง ดาบโบราณเล่มหนึ่งถูกผนึกไว้ด้วยจิตวิญญาณของหญิงสาวผู้เคยถูกทรมาน หักหลัง และถูกลืมเลือนไปในความมืด ศาสตราแห่งความตายที่ไร้เจ้าของ ไม่มีใครเคยควบคุมได้ จนกระทั่งเขาปรากฏตัว ชายหนุ่มธรรมดาจากโลกอื่น ถูกอัญเชิญมายังดินแดนแปลกประหลาดในฐานะผู้ถูกเลือกเพื่อหยุดยั้งหายนะ ทว่าแท้จริงแล้ว เขาเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกใช้และถูกทอดทิ้ง เมื่อพลังที่เคยมีถูกดูดซับจนสิ้นสุด ความเจ็บปวดจากการถูกทรยศและการตายที่ใกล้เข้ามาทำให้เขาเข้าสู่ขอบเวของความสิ้นหวัง แต่เมื่อดาบต้องคำสาปยื่นมือมา เขากลับเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ถึงแม้จะเป็นเส้นทางโลหิต บทนำ เอเรนลืมตาขึ้นท่ามกลางความเจ็บปวด ราวกับร่างกายถูกบดขยี้ เลือดที่เปรอะเปื้อนทั่วกายเริ่มแห้งกรัง แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังไหลวนอยู่ภายในร่าง มันช่างเย็นเยียบ ราวกับน้ำแข็ง แม้พลังชีวิตจะยังไม่สิ้น แต่บาดแผลจากดาบนับสิบเล่มยังคงทิ้งร่องรอยไว้บนผิวหนังของเขา จิตใจของเด็กหนุ่มแตกสลายดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาแข่งกับสายฝนที่กำลังตกลงมา นี่เรายังไม่ตายงั้นหรอ ไอ้พวกสาระเลวนั่น เด็กหนุ่มกัดฟันแน่นคำรามในใจพลางพยายามยันกายขึ้นจากกองโลหิตทว่าร่างกายกลับปราศจากเรี่ยวแรงที่จะหยัดยืน สายฝนตกกระหน่ำจากฟ้าที่มืดมิด ยิ่งทำให้บาดแผลที่ถูกแทงด้วยคมดาบแล่นด้วยความปวดแสบปวดร้อน เขาเคยเป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดา ผู้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในโลกเดิมของตน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาถูกอัญเชิญมายังดินแดนที่ไม่รู้จักด้วยเหตุผลเพียงข้อเดียว ผู้กล้าคนใหม่ แม้พลังของเขาจะน้อยกว่าผู้กล้าคนก่อนมยมุก แต่ชาวบ้านกลับต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ราวกับเป็นความหวังสุดท้ายของพวกเขา ทว่าเมื่อพลังของเขาถูกเผาผลาญไปในการต่อสู้กับมังกรนิลกาฬจนหมดสิ้น สิ่งที่เขาได้รับคือคมดาบจากคนที่เคยยิ้มให้พวกเขาสังหารเขาอย่างเลือดเย็น เพื่อเปิดทางให้อัญเชิญ ผู้กล้าคนใหม่ที่แข็งแกร่งกว่า ไม่ใช่แค่ถูกหลอกให้สู้แต่ยังถูกหักหลังเพราะไม่มีค่าอีกต่อไป แม้ร่างจะใกล้ตาย แม้จิตจะใกล้ดับแต่กลับมีบางสิ่งกำลังเรียกหาเขา จากใต้ร่างที่เปื้อนเลือดนั้นมีเสียงกระซิบของบางสิ่งเสียงของเธอผู้หลับไหลในศาสตราต้องสาป จงมาเป็นของฉัน